ครับ สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนาน คลิปนี้ผมมาลงประชาสัมพันธ์ ที่ฟาร์มมีกิจการใหม่คือฟาร์มไรแดงนะครับ ก็เลยอยากจะถ่ายคลิปมาประชาสัมพันธ์เพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ละแวกนี้ ร้อยเอ็ด ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ยโสธรนะครับ ฟาร์มตั้งอยู่บ้านดงจงอาง ตำบลบึงแก อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรนะครับ เบอร์ติดต่อ 0625531076 นะครับ ยังไงก็ถ้าต้องการไรแดงไว้อนุบาลลูกปลาน้ำจืดทุกชนิดนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ว่าวันนี้มีไรแดงเหลือเท่าไหร่ และต้องการเท่าไหร่นะครับ ที่ฟาร์มจะจำหน่ายไรแดงอยู่ที่ถุงละ 100 บาท และก็ 50 บาทนะครับ ปริมาณใกล้เคียงกับกรมประมงที่ขายนะครับ ช่วงหลังกรมประมงก็ไม่มีไรให้แล้วนะครับ เขาใช้ในหน่วยงานไม่เพียงพอ อันนี้ผมก็เลยได้มาสร้างเอง เพราะว่าผมหยุดทำปลากัดไป ปีกว่าๆแล้ว เพราะว่าไรหาไม่ได้ไรไม่มีนะครับ แถวนี้ ก็เลยได้หยุดทำปลาไปก่อนนะครับ เพราะว่า ขับรถไม่ไหวครับ ไปเอาไรอย่างเดียวขับรถไปกลับ 160-170 โลก็ไม่ไหวนะครับ ทุกวัน พอดีที่ตรงนี้ถมดินไว้ได้เกือบ2 ปีแล้วก็เลยสร้างเลย ทำเองเลย ก็ ยังไงก็ฝากฟาร์มไรแดงไว้ด้วยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลา เลี้ยงเป็ด ก่อนหน้านี้ก็เลี้ยงนกครับ แต่ว่าก็ได้หยุดทำไป เพราะเกิดปัญหาฆ่าเยอะ แล้วก็ นกกระทาก็ทำพิษตัวเองนะครับ เป็นโรคเป็นภัย ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ ที่ฟาร์มก็ทำบ่อไรแดงกลางแจ้งนะครับ เพราะว่าผม คิดค้นสูตรน้ำเขียวทนฝนไร้โลไว้เมื่อ 5-6 เดือนที่แล้ว ใช้จนทุกวันเนี้ย โลยังไม่มีสักตัว ทำตั้งแต่กะละมังจนขึ้นบ่อปูนแล้ว ตั้งแต่ฝนยังไม่ตกจนฝนจะหมดหน้าฝนอยู่แล้ว ไรก็ขึ้นดีนะครับ หัวเชื้อของผมนี่เอาไปต่อกับสูตรไหนก็ได้ มันเป็นสารตั้งต้น ทำให้ทนฝนนะครับ แล้วก็ไร้โลซิเฟอร์นะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจหัวเชื้อน้ำเขียวของผมนะครับ ก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ราคาอาจจะสูงกว่า ของฟาร์มอื่นนะครับ เพราะว่าน้ำเขียวของผม ผมพัฒนามาเองนะครับ ไม่มีจกตานะครับ โลไม่มีสักตัวนะครับ ผมก็จะขายอยู่ที่ ขวดน้ำขวดเล็กนะครับ 600 ml นะครับ จะขายอยู่ที่ขวดละ 100 บาทนะครับ ก็สามารถเอาหัวเชื้อนี้ไปต่อกับสูตรไหนก็ได้ครับ เอาไปต่อเลย ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นครับ ผมลองมาทุกสูตรทุกน้ำแล้ว โลก็ไม่ลงครับ ปัญหาพวกนี้จะหมดไปนะครับสำหรับคนที่เพาะไรแดงนะครับ ช่องทางการติดต่อผมจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์นี้นะครับ ทั้ง Facebook Line TikTok Telegram WhatsApp มีทุกช่องทางการติดต่อหรือเบอร์ติดต่อที่ ผมบอกไปเมื่อต้นคลิปก็โทรเข้ามาได้นะครับ ขวดละ 100 บาท 600 ml นะครับ ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ค่าจัดส่งตามจริงนะครับ เอาไปต่อใส่สูตรไหนของท่านก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนสูตรตามผมนะครับ เพราะว่าผมเพาะไร อยู่ที่จังหวะด้วยครับ ไปหาปุ๋ยที่ใช้ สูตรที่ดีที่สุดไม่ได้ ผมก็เอาสูตรอื่นมาใช้ครับ มันปรับเปลี่ยนกันได้ครับ อาจจะได้น้อยหน่อย แต่ว่ามันก็ได้ครับ ก็ ในน้ำก็มีปลาครับ พามาดูบรรยากาศประมาณนี้แหละครับ ที่ฟาร์ม ก็ยังไงก็ฝากฟาร์มไรแดงไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการไรแดงไปเพาะเลี้ยงลูกปลานะครับ บรรยากาศที่ฟาร์มหลังบ้านก็จะประมาณนี้แหละครับ ว่าจะทำศาลากลางน้ำซะหน่อย เอาไว้นั่งเย็นๆ มันถึงจะบรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศดีมากครับ ก็เดินชม ที่ฟาร์มไปก่อนนะครับ วันนี้ก็จะมาประชาสัมพันธ์แค่ฟาร์มไรแดงนี่นะครับ ท่านใดเพาะปลานะครับ ขาดอาหารอนุบาลลูกปลาก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ นี่ฝนก็จะตกเลยครับ มืดตึบมาแล้วครับ กลางวันก็ตกไปรอบแล้ว ก็ ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ คลิปก็จะประมาณนี้แหละครับ มาประชาสัมพันธ์พี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาวปลากัด แล้วก็ชาว เพาะลูกปลานะครับ ชาว เพาะปลาน้ำจืดว่างั้นเถอะ สำหรับอาชีพ เพาะพันธุ์ปลาต้องว่าอย่างนั้น ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ พี่ๆน้องๆ ฝากไปน้ำแน่เด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็บ่มีหยังมาก ก็ขอฝากฟาร์มไรแดง จังหวัดยโสธรไว้นำเด้อ อยู่บ้านดงจงอาง ตำบลบึงแก อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร เบอร์ติดต่อนะครับ 0625531076 ครับ จังใดก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เด้อครับ ไลน์มีซุมื้อนะครับ ก็โทรมาสอบถามสั่งจองไว้ได้ครับ โอเคครับ คลิปนี้มื้อนี้ก็สิประมาณนี้ครับ ถ้าเข้ามาที่ฟาร์มก็ประตู เฮียนนะครับ ประตูรั้ว สีเขียวมิ้น กำแพงกับสีเทาๆนะครับ ก็เข้าบันดงมาโค้งซ้ายหลังที่สองซ้ายมือเลยครับ โอเคครับ คลิปนี้ ก็ ฝากไว้ส่ำนี้แล้วครับ จังใดก็ถ้าสนใจอิหยังก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับ